ปู ปู เออปู เออเรียกปูเออเรียกปูก่อนเรียกปูก่อนให้ปูชื่นใจก่อนเนาะปู ปูเห็นปะเห็นปะปู เรียกปูก่อน ปู เรียกปูก่อนให้ปูชื่นใจก่อนเอาปู ปู อ่ะ เห็นปะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ปู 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 เรียกปูก่อนปูครับ ปู ปู อูปู ปู ปูครับเรียกปูก่อนเรียกปูค่ะเออ เออเรียกปู ปูครับ ปูครับเรียกปู เรียกให้ปูชื่นใจก่อนวันนี้ไม่เจอกันปู ปู ปู ปูครับโอ้ปู เห็นเปล่าบอกแล้วเรียกปู
ชอบใจชอบใจชอบใจยิ้ม
อะปู ปูอูอูเออปู ปูครับอู โอ้ ปู
แลบลิ้น
อะปูครับปูครับก่อนเลย ปู โอ้ สนุกไหมล่ะวันนี้ไปเที่ยวมาลูก เรียกปูก่อนปู ปูครับ ปู ปู เออเออป่าไปล้างก้นกัน ปูครับอู โอ้ โอ้ ยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะวันเนี้ย ปูครับ โอ้ โอ้ ไป เอาปูออกไปก่อนอย่าไปผสม